สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและเงินหมุนเวียนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ2 บาทของรัชกาลที่ 9 ครับผม ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับ นี่คือเหรียญ2 บาทนะครับ ทุกท่านเหรียญ2 บาทที่ออกหมุนเวียนนะครับ ในรัชกาลที่ 9 นะครับผม ทุกท่านเห็นไหมครับว่าเหรียญ2 บาทนี้ก็จะมีทั้งสีเงินนะครับและก็สีทองเหลืองนะครับในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อนะครับเหรียญ2 บาทนะครับ ที่เป็นปีพ.ศ. 2550 สีเงินครับ สีเงินนะครับนิกเกิลนี้นะครับนี่นะครับ จะมีทั้งหมด3เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ทุกท่านดูเลยว่านะครับสีเงินนี่ครับมีพ.ศ.ไหนบ้างนะครับ นี้เป็นพ.ศ. 49นะครับ อันนี้เป็น48นะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นพ.ศ. 50นะครับทุกท่านครับนี่คือนะครับ นี่คือเหรียญ2 บาทที่เป็นสีเงินนะครับ ส่วนสีทองนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ปี2551นะครับถึงปี2560นะครับ สิ้นสุดในนะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะรับซื้อเฉพาะปีพ.ศ. 2550นะครับ ที่เป็นนะครับเหรียญที่อยู่ขวามือสุดนี่ครับผมนี่ครับทุกท่าน นี่ครับ เหรียญนี้ผมรับซื้อนะครับถ้าสภาพแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ5 บาทครับ รับไม่อั้นรับไม่จำกัดจำนวนครับ ถ้าท่านไหนมีนะครับก็ส่งรูปนะครับมาประเมินราคาได้เลยนะครับนี่คือเหรียญ2 บาทครับ ในรัชกาลที่ 9 ขบวนการผลิตนะครับ ต้องบอกเลยว่าขบวนการผลิตเยอะมากครับ เยอะมากถึงขนาดว่านะครับเราต้องตะลึงกันก็คือ220ขออภัยครับการผลิตจำนวน232ล้านเหรียญโดยประมาณครับทุกท่าน นะครับปี49นะครับมีขบวนการผลิตประมาณ100ล้านเหรียญครับเศษ ส่วนปี48มีขบวนการผลิต60ล้านเหรียญครับทุกท่าน เยอะไหมครับเยอะครับเยอะนะครับ และเหรียญนี้ครับก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับท่านไหนมีก็สามารถ แอดไลน์นะครับที่ ID 0642251499 นะครับเพื่อส่งรูปมาให้ผมนะครับผมจะประเมินราคาให้นะครับถ้าว่าท่านจะตกลงขายผมก็จะส่งที่อยู่ให้ท่านต่อไป นี่แหละครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าท่านไหนชอบนะครับและเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ขอให้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ